ใครกำลังมองหาเครื่องสำรองไฟสำหรับกล้องวงจรปิดเราเตอร์อินเทอร์เน็ต วันนี้ผมมีเจ้า Zircon Mini DC UPS มารีวิวกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับ นบ Extreme IT วันนี้ผมมี UPS หรือเครื่องสำรองไฟมารีวิว เป็นแบรนด์เดิมที่เคยส่งมารีวิวนะครับ เป็นแบรนด์ Zircon ซึ่งต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเขาไม่ใช่เครื่องสำรองไฟสำหรับคอมพิวเตอร์ แต่มันเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวโยงกับอุปกรณ์ ไอ ที ภายในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กล้องวงจรปิดนะครับ แน่นอนเดี๋ยวนี้ความปลอดภัยภายในบ้านเนี่ยเราต้องซื้อกล้องวงจรปิดมาติด แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งหมู่บ้านเราหรือบ้านเราเนี่ยไฟดับแน่นอนกล้องวงจรปิดหยุดทำงานไม่มีการ record ทำให้ขโมยสามารถขึ้นบ้านในช่วงที่ไฟดับหรือว่ายามวิกาลได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับจะเป็นในเรื่องของเราเตอร์อินเทอร์เน็ต WiFi เวลาไฟดับภายในบ้านสำรองไฟตัวคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยเรากำลังเล่นเกมอยู่ดีๆแทนที่จะแบบดับแค่นาที สอง นาทีแล้วกลับมายังเล่นคอมต่อเนื่องได้ แต่กลายเป็นว่าโอ้โห เน็ตหลุดไปเลยครับ เพราะว่าไม่ได้สำรองเราเตอร์อินเทอร์เน็ต อันนี้ก็สามารถเอาไปสำรองไฟที่เราเตอร์อินเทอร์เน็ตได้ และอีกหนึ่งประโยชน์อันนี้ผมค้นพบขึ้นมาเองไม่ใช่อะไรความพิเศษแต่อย่างใด ส่วนตัวผมเป็นช่างกล้องเป็นตากล้องบางครั้งต้องมีการออกนอกสถานที่ แล้วต้องมีการพกไฟพกพา แบตเตอรี่ที่มากับตัวไฟพวกนี้ครับจะมีความจุที่ค่อนข้างน้อย ผมก็เลยลองนำเจ้าตัว Zircon Mini DC UPS เนี่ยมาใช้งานกับตัวไฟ แอล อี ดี พวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ยาวมาก อันนี้บอกจากประสบการณ์ตัวแบบตรงๆเลยนะครับ ผมได้ใช้งานกับเจ้ารุ่นนี้นะครับ และก็ไฟตัวนี้ที่เป็นไฟ แอล อี ดี สามร้อย ดวงนะครับ เปิดได้ประมาณ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเลยทีเดียว ถือว่าน่าสนใจมาก ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สอง ตัวนี้มีความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ ก็เริ่มจากอันแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ จะเป็นตัว Zircon Mini DC UPS ในรุ่นโมเดล ZMN สี่สิบห้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยกันนะครับ เขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของที่จะมีพอร์ต แลน พี โอ อี สามารถเอาไว้ต่อพวกกล้องวงจรปิดอย่างพวกนี้ได้นะครับ เราสามารถนำสายแลนต่างๆเนี่ย ปกติเราจะเสียบเข้าเราเตอร์หรือเสียบเข้าพวกเครื่อง เอ็น เอส ใช่ไหมครับ เราก็เสียบเข้าที่ตัวนี้ก่อนเพื่อสำรองไฟ พี โอ อี แล้วก็พอร์ต แลน กลับไปยังตัวเราเตอร์ WiFi นะครับ โดยเขาบอกว่าสามารถสำรองกล้อง ซี ซี ที วี แบบอย่างเงี้ยได้ถึง แปด ชั่วโมงด้วยกันถ้าติด หนึ่ง ตัว แต่ถ้าติดประมาณ สี่ถึงแปด ตัวก็จะลดหลั่นเวลาลงไปเหลือ สี่ ชั่วโมงเหลือ สอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ต้องดูตามความเหมาะสมในการใช้งาน แต่ถามว่าเจ๋งไหมตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ และเขาก็ยังมีในเรื่องของพอร์ต output ตัวนี้ครับ จะเป็น output แบบ ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ เราสามารถปรับแรงดันไฟได้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ในกล่องเขาจะมีตัวเราเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายเชื่อมต่อพร้อมกับตัว UPS ครับ นี่เลย UPS Zircon แล้วก็จะมีหัวต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็มีสายแปลงอีกหนึ่งเส้นนะครับ เอาไว้สามารถเชื่อมต่อได้ก็อย่างส่วนตัวผมผมได้ลองใช้งานนะครับ ก็นี่มันสามารถ output เป็นแจ็คอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ เราสามารถปรับเลือกแรงดันไฟที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบห้า โวลต์ สิบเก้า โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราสามารถเซตได้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับไปที่ เก้า โวลต์นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานง่ายมากตัวนี้นะครับ ก็เขามาเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมด สี่ ก้อนด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้า มองส่องเข้าไปตรงนี้จะเห็นตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ทางด้านในนะครับ ใช้งานง่าย แบตเตอรี่จะมีบอกสถานะ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับแรงดันไฟไว้ที่เท่าไหร่ เก้าสิบสอง ห้า โวลต์ สิบห้า สิบเก้า สามารถเซตได้ง่ายๆนะครับ วิธีการใช้งานวันนี้ผมจะมาลองทดสอบกับตัวไฟ แอล อี ดี ที่ผมใช้งานต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายรีวิวอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ เสียบเข้าไปเปิดใช้งานได้ทันทีนะครับ นี่ก็จะเห็นว่ามีแสงไฟมีการส่องสว่างทันทีนะครับ ก็เนี่ยผมลองต่ออย่างเงี้ยได้เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ เปิดไฟกับไฟตัวนี้นะครับ ก็เห็นไหมเสียบ เปิดติด ถ้าผมถอดก็แปลว่าไม่ได้มีการจ่ายไฟ ซึ่งตรงนี้คือหนึ่งอเนกประสงค์นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อเนี่ยได้หลากหลาย ถ้าสมมติขั้วไม่ถูก เราสามารถเสียบแปลง เราสามารถเสียบแปลงได้นะครับ เขาก็ยังมีขั้วอีกหลากหลายนะครับ แล้วก็หนึ่งเส้นจะออกมาเป็นสอง เราสามารถเชื่อมพ่วงกับอุปกรณ์หลายตัวได้ บางครั้งใช้ตัวหนึ่งเชื่อมกับตัวเราเตอร์ อีกตัวหนึ่งเชื่อมกับตัวกล้องวงจรปิดไว้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติใครเป็นกล้องวงจรปิดที่จ่ายไฟแบบ พี โอ อี อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาก็มีพอร์ต พี โอ อี มี พี โอ อี สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสี่ โวลต์ เราก็นำกล้องวงจรปิดตัวเนี้ยเชื่อมสายแลนต่อครับตรงนี้ก็สามารถจ่ายไฟให้กล้องวงจรปิดได้ ส่วนวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้จะง่ายมากครับ เขาจะเสียบเป็นปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เสียบเข้ากับปลั๊กตัวบ้านนะครับ อันนี้คือใช้งานได้ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ตัวเครื่องรับประกันปีหนึ่ง ถ้ามีปัญหาอะไรก็เสียสามารถส่งเคลมได้นะครับ โดย พี โอ อี ตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปสำรองผู้อุปกรณ์เราเตอร์ หรือกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพอร์ต พี โอ อี แต่มันยังมีอีกหนึ่งรุ่นครับ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนั่นก็คือเจ้า ZMN หกหนึ่งหก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นกับแบตเตอรี่แพ็คเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Long Backup Time Smart Chip Control นะครับ ก็มีชิปที่ดี มีตัว ยู เอส บี ด้วยนะครับ แล้วก็มีป้องกันไฟกระชากไฟเกินอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Best Quality นี่เขาการันตีเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามีช่องเสียบสำหรับโซลาร์เซลล์ ดังนั้นหมายความว่าตัวนี้ถ้าสมมุติคุณจะเอาไปใช้งานเนี่ย เอาไปใช้งานนอกบ้านแล้วก็เหมือนกับตั้งไว้ที่อ่ามีแดดมีอะไรเอาโซลาร์เซลล์ไว้ตั้งกลางแดดนะครับ ก็จะสามารถ ชาร์จแบตเตอรี่เข้าตัว ยู พี เอส นี้ได้ ไม่ใช่ว่าให้ตัวนี้ไปโดนน้ำโดนฝนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องอยู่ในร่ม แต่ว่าตัวเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปวางไว้ที่แดด ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ โดยตัวนี้ ZMN หกหนึ่งหก นะครับ สีขาวใช้งานก็เปิดปิดสวิตช์เหมือนกันนี่ครับ เปิดสวิตช์ออกมาก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่ work นะครับ หรือว่าให้ชาร์จแบตเตอรี่ก็สามารถเสียบชาร์จได้ ด้านหลังมีบอกสเปคต่างๆเอาไว้นะครับ เป็น DC output ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ ได้ สอง แอมป์นะครับ แต่ถ้าเป็น สิบห้า โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยจะได้แค่ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็ output เนี่ยมันจะปล่อยได้สูงสุดเพียงแค่ ยี่สิบสี่ วัตต์เท่านั้น ถามว่า ยี่สิบสี่ วัตต์น้อยไหม มันก็เพียงพอต่อการใช้งานหลากหลายนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ อันนี้จะไม่ได้เป็นสวิตช์ปรับแรงดันไฟนะครับ เขาจะเป็นพอร์ตแยกเลย ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบห้า ยี่สิบสี่ ก็อ่ะอย่างไฟนิ่งเมื่อกี้ผมเป็นไฟ เก้า โวลต์ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ก็จะสามารถจ่ายพลังงานใช้งานได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดี ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ ก็จ่ายไฟใช้งานได้จริง อ่า หรือกล้องวงจรปิดบางคนบอกว่าผมไม่ได้เป็นพอร์ต พี โอ อี จะใช้งานได้หรือเปล่า เอาจริงๆเนี่ย มันก็จะมีพอร์ตอะแดปเตอร์พวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถเสียบจ่ายไฟใช้งานได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้เลย เราก็ต่อกล้องก็สามารถทำงานได้ ก็วิ่ง Data ก็ไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็สามารถสำรองได้ครับผม ทุกอย่างทุกประเภท โดยตัวรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะมีสายแถมมาให้เหมือนกัน ก็เป็นสายแปลงนะครับ แล้วก็มีหัวแปลงเหมือนกับรุ่นตัวเมื่อกี้เลย ก็มีมาให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหัวใหญ่หน่อยนะครับ หรือว่าหัวเล็กนิดนึงนะครับ หรือว่าหัวขนาดกลางๆนะครับ แล้วก็หัวขนาดค่อนข้างใหญ่มีครบทั้งหมด โดยเจ้าตัว ZMN หกหนึ่งหก ตัวนี้จะสำรองไฟได้นานกว่ารุ่นเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีแบตเตอรี่แพ็คทั้งหมด หก ก้อนด้วยกันนะครับ เป็น สองพัน มิลลิแอมป์ตัวรุ่นก่อนหน้าจะเป็น สี่ ก้อน สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้เลยสำรองกล้องได้นานกว่าได้มากถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าต่อ สี่ ตัวนะครับ กล้อง ซี ซี ที วี สี่ ตัวบวกเราเตอร์บวก ดี วี อาร์ เนี่ยจะสามารถสำรองได้สูงถึง สี่ ชั่วโมง ซึ่งผมมองว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆ เต็มที่บ้านคนเราก็มีกล้อง ซี ซี ที วี สี่ ตัว มีอินเทอร์เน็ต หนึ่ง แล้วก็มี อ่า ดี วี อาร์ อะไรต่างๆ สี่ ชั่วโมง ผมมองว่าเดี๋ยวนี้ไฟเวลาดับจริงก็ครึ่งชั่วโมงก็ติดแล้วหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ติดแล้วก็สามารถใช้งานได้ หรือจะเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นก็ได้ ใครที่ใช้งานพวกพอร์ตจ่ายไฟเลี้ยงที่เป็นแรงดันขนาดนี้ คุณสามารถซื้อไปทำเป็น power bank ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าดีมาก ฝั่งนี้ครับจะเป็นฝั่งชาร์จแบตเตอรี่เข้าจะเป็น Solar In หรือว่าจะซื้อตัว DC adapter ชาร์จเข้าไปก็ได้นะครับ ขอกำลังไฟที่ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ด้วยกันก็น้ำหนักไม่หนักเบามาก แล้วก็มีหูแขวนนะครับ แขวนได้ทั้งสองรุ่นเลย แขวนไว้ที่กำแพง แขวนอะไรก็จะเป็นอย่างนี้ ดูเท่ๆ ดูสวยดีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าเอาไว้ใช้งานกับกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ใช้งานกับไฟพกพา ไว้ใช้งานกับเราเตอร์ คุณสามารถเอาไปใช้งานกับอะไรก็ได้ เพียงแค่ขอให้แรงดันไฟ ตรงกับที่คุณจะเอาไปใช้งาน ใช้งานได้ทั้ง สอง รุ่นครับ ใครจะไปใช้กับพวกพอร์ต PoE ให้ซื้อตัว Zircon ZMN สี่สิบห้า แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าไม่ได้ใช้พวก PoE แนะนำเป็นรุ่นนี้ดีกว่าครับ เป็น ZMN หกหนึ่งหก แบตเตอรี่นานกว่ารุ่นใหม่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกรุ่นมีการรับประกันถ้าสมมุติเสียมีปัญหาอะไรนะครับ ส่งเคลมหรือโทรบอกเจ้าหน้าที่ทาง Zircon ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ